พบกันอีกแล้วนะคะกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆทำขนมปังค่ะ เป็นอาหารเช้านะคะ ก็คือขนมปัง เขาเรียกว่าอะไรอะ ขนมปังทอดค่ะ เป็นขนมปังไส้กล้วยค่ะ แล้วก็ทอดนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีค่ะกล้วย1ใบค่ะ ใช้เป็น กล้วยหอมนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ ก็คือจะมีเขียวๆอยู่นิดนึง ถ้าสุกไปเดี๋ยวมันจะเละค่ะ เวลาทอดนะคะ ขนมปังใช้เป็นขนมปังทำแซนด์วิชนะคะ แบบที่ตัดขอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามารีดให้แบนแบบนี้นะคะ โดยใช้นี่ค่ะ สากเป็นตัวช่วย หรือว่าถ้าบ้านเพื่อนๆมีตัวกลิ้งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ โอเค ต่อมาเป็น ไข่ไก่ค่ะ 2 ฟอง เนยค่ะ ใช้เป็นเนยจืดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้เลย น้ำผึ้งค่ะ เอาไว้ตอนที่ทำเสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำผึ้งนิดนึงค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นนมข้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกก่อนเนาะ เริ่มจากขนมปังเนี่ยค่ะ อันนี้เรารีดก็ จะทำให้ดู อันนี้ยังไม่ค่อยเรียบก็รีดใหม่ นี่ค่ะ รีดให้แบนแบบนี้เลย ทุกแผ่นเลยนะคะ ก็วางไว้ก่อน ไว้ทานกับกาแฟ พวกอะไรนมก็ได้นะคะ ให้เด็กๆทานตอนเช้าก็ได้ค่ะ ทำให้สามีค่ะ วันวาเลนไทน์ยังได้เลย นี่ เป็นไงล่ะ ยอดนี่ แนะนำว่าสากต้องล้างสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าติดพริกไปนี่เผ็ดเลย นี่ โอเค เราก็จะได้ขนมปังแบบนี้ เห็นไหมคะ รีดไปแล้ว ปึ๊บ แผ่นนี้ยังไม่ค่อยเรียบ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ปอกกล้วยนะคะ แล้วก็จะหั่นกล้วยเป็นเฉียงๆนะคะ วางไว้บนนี้ค่ะ จะได้ไม่ติด หั่นให้ได้ความหนาประมาณนี้นะคะ หรือว่าไม่ต้องหนามากก็ได้ค่ะ เราจะเอาใส่ไปในขนมปังค่ะ ทำเป็นไส้ หรือว่าจะใช้เป็นแยมก็ได้นะคะ ก็คือข้างในเนี่ยก็สามารถดัดแปลงได้เลย ชอบอะไรก็ใส่นั้นได้เลยค่ะ มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แล้วก็ส่วนผสมไอ้ส่วนประกอบอันนึงก็คือน้ำมันพืชนะคะ เราจะใช้น้ำมันในการทอดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีไข่นะคะ ไข่ไก่ธรรมดาเนี่ยค่ะ 2 ฟอง ให้อยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมาให้มันเลิกเย็นก่อนนะคะ ค่อยเอามาทอด ไข่ถึงจะฟูแล้วก็อร่อยค่ะ จากนั้นเราก็มาทำขนมปังกันค่ะ นี่ แล้วก็จะเอากล้วยเนี่ยค่ะ วางลงไป สัก2ชิ้น 3ชิ้นค่ะ แล้วแต่ชอบเลย ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวมันจะนี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะทะลักเวลาเราทอด เสร็จแล้วเราก็จะพับขนมปังมาแบบนี้นะคะ ให้มันเหลือตรงขอบๆไว้เนาะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะกดขอบ ตรงนี้ ใช้ เขาเรียกอะไรนะคะ ใช้มีดกดก็ได้ค่ะ ตรงนี้ นี่ กดให้มันติดกันค่ะ เวลาเราทอดจะได้ไม่แตก จะได้ไส้ไม่หลุดออกมาค่ะ คือแค่กดเขาก็จะติดแล้วค่ะ ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถเอาไข่แล้วก็ชุบๆไข่ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะติดกันแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สองด้านเลยค่ะ เวลาเราทอดเราก็เดี๋ยวจะเอาชุบไข่แล้วก็ทอดนะคะ แต่ทำให้ดูอีกแผ่นนึง นี่ค่ะ อันนี้ไว้ก่อน ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็พับลงไป แล้วก็กด นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อค่ะ อันนี้ลืมทำให้ดูค่ะ ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบทานกล้วยนะคะ สามารถใช้เป็นเนยอย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะ ถ้าชอบเนยสดเยอะๆก็โปะไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วทอดมันก็จะซึมเข้าไปในขนมปังนี้ ทาแค่ฝั่งเดียวก็พอค่ะ เยอะได้ตามต้องการ แล้วก็ประกบแบบนี้ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าไม่ใส่กล้วยค่ะ หรือว่าจะใส่ทั้งกล้วยทั้งเนยเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ นี่ อันนี้เป็นหน้าเนย นี่ค่ะ อันนี้จะไม่มีไส้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะทำทั้งเนยแล้วก็กล้วย ปึ๊บ ขอเนย ปะไปเลย แล้วก็ประกบนี่ เป็นไงล่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะทั้งกล้วยทั้งเนยนะคะ อันนี้กล้วยอย่างเดียว นี่ ก็คือไส้เราสามารถดัดแปลงได้เลยนะคะ เอาที่ตัวเองชอบเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ดูจนหมดเลยแล้วกันค่ะ แล้วก็ปาดเนยไป เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอันไหนอร่อย นี่ แต่ว่าก็ยังว่าค่ะ แล้วแต่คนที่ชอบเนาะ นี่ หรือว่าจะเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ อันไหนที่กล้วยมันเยอะเกินไปแล้วก็ดันกลับเข้าไปตรงกลางได้ค่ะ แล้วก็ค่อยกดลง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดดีกว่าค่ะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาขนมปังลงไปชุบ ใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก โอเค น่าจะได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็จะเอาขนมปังเราลงไปชุบไข่แล้วก็ทอด ขอเอาอันที่เป็นไส้กล้วยก่อนนะคะ เยอะแยะ ก็เอาลงไปชุบแบบนี้ได้เลยค่ะ ชุบให้ทั่วค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดในน้ำมันเลย ค่อยๆนะคะ เมื่อกี้พลาดไปหน่อย นี่ค่ะ แป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วค่ะ เมื่อกี้เราเร่งไฟกระทะให้ร้อนแล้วก็เบาไฟลง ที่คีบจะกระเด็นไปหน่อย ก็วางในกระดาษซับมันค่ะ ถ้าเสร็จแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวลงไปใหม่นะคะ ขอเปลี่ยนที่คีบก่อน นี่ ปึ๊บ แล้วก็ลงไปทอด ใช้เป็นกระทะเหล็กนะคะ ก็เลยอาจจะเห็นนี่นะ ทอดให้เหลืองตามต้องการเลยนะคะ ใครชอบกรอบก็อาจจะนานหน่อย ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็วางไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทอดต่อไป แผ่นต่อไป เบาไฟลงหน่อยก็ได้ค่ะ จะร้อนไป กระทะเล็กไปนะคะ มันก็เลยกระเด็นนิดนึงค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ใกล้หมดแล้ว นี่ แล้วเราก็วางในกระดาษซับมันนะคะ ให้ซับมันนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นสูตรอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ทำให้เด็กๆทานหรือว่าสามีก็ได้ค่ะ นี่ต้อนรับวาเลนไทน์เลย ปึ๊บ แผ่นสุดท้าย นี่ อันนี้แบบเป็นไส้เนยนะคะ เราไม่ได้ใส่กล้วย อันนี้ก็จะบางๆ ทอดง่าย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยก็ปิดไฟได้เลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ แล้วเราก็จะจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ อันนี้แผ่นนี้ไม่มีไส้นะคะ นี่ อันนี้ก็มีปรึ๊บ น่าทานใช่ไหมล่ะ นี่ปึ๊บ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ราดด้วยน้ำผึ้งค่ะ หรือว่านมข้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ อันนี้เราจะ ราดด้วยน้ำผึ้งนะคะ นี่เป็นน้ำผึ้งแท้ 100% นะคะ สั่งมาจากโคราช นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ทานคู่กับกาแฟสักแก้วเนาะ ขออนุญาตหากาแฟก่อน นี่ค่ะกาแฟ ปึ๊บ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้านะคะ สไตล์ครัวพิพิไลค่ะ ขนมปังห่อไข่ทอดนะคะ ยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ผ่าตรงกลางให้ดูนะคะ นี่ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิพิไลด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะผ่าให้ดูสักชิ้นนะคะว่าเป็นยังไงข้างใน เป็นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยก็จะสุกพอดีเลยค่ะปึ๊บเนี่ยค่ะ ขนมปังก็จะนุ่มๆ นี่ กินกับกาแฟร้อนๆนะคะ นี่ เดี๋ยวชิมให้ดูสักอันหนึ่ง ขออนุญาตชิมก่อน อร่อยค่ะ ลองทำทานดูค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ